ดิฉันนางดวงตาเรืองสุข ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลบางขะแยง อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี การที่ว่าเข้ามาเป็นจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ เพราะว่าเราเห็นองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ท่านทรงทำงานเพื่อประชาชนเป็นจำนวนมาก เราเป็นเพียงจุดเล็กๆ ที่ทำให้กับประชาชนนะคะ ในหมู่บ้านในตำบล แต่เปรียบกับสิ่งที่พระองค์ท่านได้ทำให้กับประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิด ที่พระองค์ทรงมอบรถพระราชทานมาให้ในการที่ว่าตรวจสวอบกับผู้ป่วยโควิด หรือกลุ่มเสี่ยง อันนี้เป็นสิ่งใหญ่หลวงที่พระองค์ทำให้กับประชาชนคนไทย เราอ่ะเป็นเพียงน้อยนิด เราขอทำเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพระองค์ท่าน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ